สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวพ่วงข้างขายของนะคะ คันนี้เป็นพ่วงข้างมือหนึ่งนะคะ ราคา 7,000 บาทนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ดูนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นด้านข้างตัวรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ลูกค้า ข้างบนปูพื้นด้วยสแตนเลสนะคะ
สองอย่างหรือสามอย่างก็ได้
อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ วางถังน้ำแข็งนะคะ ลูกค้า
มาซื้อเพิ่นเลือกเอาตัวใดเฮาก็ตักได้เพิ่นคือตลาดน่ะนะ
ด้านข้างเป็นล้อซี่ลวดนะคะ โช้ค2ตัวนะคะ ด้านหลังเป็นที่วางเตาย่างนะคะ สามารถเอาเตาย่างมาวางตรงนี้ได้เลยนะคะ ฝาท้ายเปิดได้นะคะ ลูกค้า เสาจะเป็นเสาสแตนเลสนะคะ ถอดได้นะคะ หลังคาถอดได้นะคะ ที่คาดตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสนะคะ ลูกค้า ปูพื้นด้วยสแตนเลสนะคะ หลังคาผ้าใบมือหนึ่งนะคะ ลูกค้า สนใจเอาไปประกอบอาชีพ สอบถามทักแชทเข้ามาได้นะคะ แม่ค้าอยู่ที่บ้านโนนคำ ตำบลหนองแวง อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ มีบริการส่งและติดตั้งให้ถึงหน้าบ้านนะคะ ค่าส่งตามระยะทางนะคะ ลูกค้านำรถมาติดตั้งที่ร้านฟรีค่าติดตั้งนะคะ สอบถามเพิ่มเติมทักแชทนะคะ ลูกค้า